ผมเป็นนักออกแบบ ผมเลยออกแบบชีวิตให้มีอิสระ Slow life จิบกาแฟดริป สนทนากับก้อนเมฆ ถ้าผมจะเป็นปลา ผมจะเป็นปลาในมหาสมุทร ผมไม่เป็นหรอกครับ ปลาในตู้แป๊บนะฮะ งานนี้ผมขอเวลาคราฟอย่างน้อยเดือนหนึ่งแล้วกันฮะ เราทุกคนมีทางเลือก เพราะชีวิตเรามีค่า
ค่าบ้าน
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงกันนะครับพี่ ใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวผมส่งดาฟแรกให้คืนนี้เลยครับผม
ค่างวดรถ
สวัสดีครับพี่สมศักดิ์ครับ ช่วงนี้มีอะไรให้ผมรับใช้บ้างไหมครับ inspire ตอนนี้ผมแบบเพียบเลยพี่
ค่าน้ำค่าไฟ
ครับ โลโก้เล็กไปอะครับ งั้นขยาย หนึ่งร้อยห้าสิบไหมครับ ผมเผื่อ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยดีกว่าครับพี่ สวัสดีครับพี่ทนาย
ค่าบัตร
คิดถึงจุงเบย เงินค่า job ผมสะดวกโอนให้วันไหนดีครับพี่ หางบินเก้าสิบวัน
ค่าโทรศัพท์ ไงครบไหม แล้วค่าหมอล่ะ เราเข้าใจว่าทุกคนมีค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้าไม่สบายค่าหมอเราช่วยจ่ายให้สมัครบัตร Krungsri เดบิต OPD จะเจ็บจะป่วยบัตรช่วยจ่าย
ชีวิตผมเหมือนตัวโน้ต C minor ที่เพิ่งเริ่มออกเดิน ผมเคยตั้งสายชีวิตเพี้ยน ผมตัดสินใจจูนมันใหม่ และผมก็ improvise ชีวิตด้วยตัวผมเอง ผมไม่ได้เป็นคนเลือกดนตรี แต่ดนตรีเลือกผม เพราะผมอะมีค่า
ค่าบ้าน
ไปลาดพร้าว
ค่าบัตร ค่าน้ำค่าไฟ ค่านมลูก ไงครบไหม แล้วค่าหมอล่ะ เราเข้าใจว่าทุกคนมีค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้าไม่สบายค่าหมอเราช่วยจ่ายให้สมัครบัตร Krungsri เดบิต OPD จะเจ็บจะป่วยบัตรช่วยจ่าย